นี่เป็นบรรยากาศรอบๆบริเวณของ ฟาร์มวัวค่ะ ฝั่งข้างนอกเนี่ยเขาก็จะทำเป็นบล็อกเล็กๆนะคะสำหรับแยกลูกวัว ออกมาเลี้ยงข้างนอกค่ะ สำหรับฟาร์มนมนะคะเขาจะแยกลูกวัวออกมาเลี้ยงข้างนอกค่ะเขาจะไม่ให้ลูกวัวเนี่ยดื่มนมจากเต้าของแม่วัวโดยตรงแต่ว่าเขาจะทำการรีดนมแล้วก็เอามาไว้ ในถังเนี่ยให้วัวกินค่ะไปดูกันใกล้ๆค่ะ แต่นี่คือถังน้ำนะคะ ลูกวัวน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็มีหลายตัวอยู่ข้างนอกนี่มีประมาณเกือบ10ตัวค่ะ ก็เป็นฟาร์มใหญ่ฟาร์มหนึ่งเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ให้น้ำ แล้ว เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นหญ้า แห้งค่ะก็จะมีที่ใส่หญ้าแห้งให้สำหรับลูกวัวค่ะ ให้ลูกวัวหัดกินหญ้าด้วย ทาง Lert Farm ก็ได้ขออนุญาตเจ้าของฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะคะว่าขอเข้ามาชมฟาร์มวัวได้ไหมทางเจ้าของฟาร์มก็บอกว่าตามสบายค่ะ อันนี้ก็นอนอยู่ใน คอกเล็กค่ะเป็นกล่องค่ะเป็นกล่องที่ทำด้วย ไฟเบอร์พลาสติกค่ะ ก็มีขนาดเท่ากับลูกวัวตัวหนึ่งพอดีแล้วค่ะ วัวก็มีหลายสีนะคะนี่เป็นขาวดำ น่ารักมากเลยค่ะ และนี่ก็เป็นแม่วัวค่ะอันนี้เป็นแม่วัวสาวนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ แมลงวันเยอะค่ะแม่วัวแมลงวันตอมเต็มจมูกเลย มุมนี้ก็มีลูกวัวตัวเล็กอีก2ตัวค่ะอย่างที่ว่านะคะถ้าเป็นวัวนมเขาก็จะแยกลูกเล็กออกมาค่ะไม่ให้วัวดูดนมจากเต้าแม่ค่ะแต่เขาจะรีดนมจากเต้าแล้วก็เอามาให้ลูกวัวดื่มข้างนอกค่ะ ส่วนในคอกนี่ก็มีลูกวัวเหมือนกันค่ะ แต่เป็นลูกวัวที่มีขนาดอายุมากกว่าเดิมค่ะ อย่างที่เราเห็นข้างนอกน่ะ ก็จะประมาณไม่ถึงเดือนค่ะ แต่ที่เห็นข้างในเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก 2 เดือน 3 เดือนแล้วค่ะ เขาก็จะแยกว่าคอกวัวเล็ก แล้วก็โตขึ้นมาหน่อยค่ะ เป็นการจัดการบริหารฟาร์มค่ะ ที่เป็นระบบระเบียบค่ะ อันนี้เขาก็จะเอาฟางแห้งนะคะ รองให้ลูกวัวนอนค่ะ แดดมันร้อนด้วยค่ะ วันนี้ 28 องศาค่ะ ลูกวัวก็หลบอยู่ข้างในค่ะ ที่เห็นนี่นะคะ ที่วัวกินเห็นไหมคะว่า เขาไม่ได้ทำรางหญ้าเลยนะคะ เขากั้นแค่นี้ แล้วก็พื้นตรงนี้เป็นพื้นซีเมนต์ เขาก็เอาอาหารนะคะ ที่ดูนี่ก็จะเป็นข้าวโพดหมัก แล้วก็ผสมถั่วนะคะ แล้วก็ หญ้าแห้งค่ะ ให้วัวกิน สำหรับวัวตรงนี้น่าจะเป็นรุ่นเล็กอยู่ค่ะ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะประมาณ 8 เดือน 10 เดือน อะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะแยกคอกว่าคอกวัวเล็ก คอกวัวใหญ่ คอกวัวที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็ คอกวัวสำหรับแม่พันธุ์ คอกวัวสำหรับวัวที่รีดนมค่ะ อันนี้วัวก็อยู่ในคอกนะคะ แล้วที่อยู่ในคอกเนี่ยเป็นตัวเมียทั้งหมดนะคะ ไม่มีตัวผู้เลย ขณะนี้นะคะเป็นเวลา บ่าย 3 โมงค่ะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 28 องศาร้อนมากเลยค่ะ สำหรับพิกัดตรงนี้นะคะก็คือคัพเพลี คันโตนซูกค่ะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อันนี้เป็นแม่วัวพันนมนะคะ ตัวใหญ่มากสมบูรณ์มาก น่าจะสูงประมาณ เกือบ 150 ค่ะ เพราะว่า ดิฉันสูงประมาณ 152 ค่ะ คือตรงบริเวณตรงนี้นะคะ เขาก็จะเอาอาหารมาเทค่ะ แต่ตอนนี้อาหารเกลี้ยงเลย วัวจะต้องออกไปเล็มหญ้าค่ะ ออกไปเล็มหญ้าที่ทุ่ง โอ้โหตัวใหญ่มากเลยค่ะ อุ้มท้อง อันนี้เบอร์2เห็นไหมคะ เขาติดเบอร์ไว้ที่คอค่ะ เบอร์2ค่ะ เขาก็เชื่องนะคะเนี่ย เชื่องเหมือนกันค่ะ เฮ้ย ได้เวลาเขาก็ออกไปเล็มหญ้าข้างนอกค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 3:30ค่ะ บ่าย 3:30โหดูนมแต่ละตัวนมใหญ่มาก อ๋อ มีตัวผู้ตัวเล็กนะเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งค่ะ พอออกมาจากเขตบริเวณของคอกวัวข้างนอกก็จะเป็น กล่องนะคะ เป็นกล่อง ไฟเบอร์สำหรับลูกวัวตัวเล็กๆค่ะ นอกจากวัวแล้วเขาก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไรอะแพะด้วยค่ะ อันนี้เรียกว่าแพะ หรือเขาเรียกว่าไกเกค่ะที่นี่